ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเหรียญ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เป็นเหรียญอรหันต์พุทโธนะครับ คือส่วนใหญ่ผมเรียกติดปากก็เหรียญแม่น้ำคูเก่านะครับเพราะออกวัดแม่น้ำคูเก่าออกปีพ.ศ. 2518 นะครับ เป็นที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่าอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม เหรียญนี้เป็นบล็อกขี้มูกหัวปะนะครับ ก็เป็นบล็อกนิยมครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง เดี๋ยวไม่ดูหน้าหลวงปู่ครับ เหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มาก โดนแสงไฟออกซีดๆแต่ถ้าผมพลิกเหรียญหน่อยเหรียญจะเนื้อแบบฉ่ำแล้วก็ เป็น ออกคล้ายๆเปลือกมังคุดแก่ๆนะครับ ดูเส้นสายเส้นคอเอ็นคอหลวงปู่นี่คมกิ๊บ นะครับ ใบหูลูกตานะครับ คือเหรียญรุ่นนี้ผมชอบหน้าหลวงปู่มากครับ ดูแบบ ดูเข้มขลังดีครับ นี่ ส่องดูใกล้ๆครับ เหรียญแท้จะคมนะครับ เหรียญแท้จะคมมากนะครับ ถ้าเหรียญเก๊นี่รู้สึกว่าถ้าเหรียญถอดพิมพ์ถอดบล็อกนี่จะแบบดูทื่อๆดูแบบบวมๆนะครับ อันนี้พวกพี่ ดูศีรษะหลวงปู่มันมีมิติขึ้นมานะครับ เหรียญแท้นะครับ ดูที่ปาก ก็ด้านหลังก็จะมีเส้นวงกลมเล็กๆตรงโคดนะนะครับ แล้วก็มีขีดตรง หัวลอลิงนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมชอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ติดตัวประจำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระอุเล็กๆไม่แน่ใจว่าทางท่านผู้สร้าง ทำเป็นตำหนิหรือว่าแบบ แกะสระอูผิดนะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ก็เอาไว้ดูได้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมที่รับชมรับ ติชมแนะนำได้นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ